ซื้อของกับจิ้นโฮมวันนี้ได้ของแถมอะไรบ้างมาดูกันเลย
Give it to me like.
อันดับแรกเลยนะคะ เราจะจัดโปรโมชั่นอยู่แค่ สอง เดือนเท่านั้น คือเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคมค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูสินค้ากันเลยนะคะ
อ่าลูกค้าโปรแรกเลยนะคะแค่ลูกค้ามาซื้อของที่ร้านจิ้นโฮมเนี่ยเป็นสินค้าหน้าร้านจำนวน ห้าพัน บาท ลูกค้ารับไปเลยเป็นไฟฉายตัวนี้นะคะลูกค้าเป็นไฟฉายขนาดพกพาลูกค้าที่สำคัญตัวปลั๊กเขาอะเป็นหัวแบนนะลูกค้าตัวเนี้ยหาที่ปลั๊กได้ง่ายมากหัวกลมแล้วเขามีสายคล้องแบบนี้ให้ด้วยบอกเลยลูกค้าตัวเนี้ยไฟสว่างมากยังไม่พอแค่นี้นะลูกค้านะสำหรับลูกค้าที่ซื้อสินค้าอยู่หน้าร้านเราอะครบ สองหมื่น บาทนะลูกค้าลูกค้ารับไปเลยไฟฉายรุ่นมือถือขนาดใหญ่เลยลูกค้าตัวนี้บอกเลยว่าโคตรสว่างเลยที่สำคัญนะคะเขาแบบว่าเขามีสายมาในตัวเลยลูกค้าตัวนี้เป็นสายยาวเลยนะคะลูกค้าเป็นสายยาวที่เราไม่ต้องหาปลั๊กเลยเนาะเป็นไฟตัวนี้เลยลูกค้าแล้วสายนะคะเดี๋ยว จะเอาให้ดูมันเป็นปลั๊กแบบนี้ลูกค้าปลั๊กยาวๆสามารถดึงออกมาได้แบบนี้เลยนะคะเราไม่จำเป็นต้องหาปลั๊กเพิ่มเลยลูกค้าไม่ต้องหาปลั๊กมาพ่วงเลยแล้วบอกเลยว่าสว่างมากแค่ลูกค้าซื้อสินค้ากับจิ้นโฮมครบสองหมื่นบาทลูกค้าได้ไปเลยแบบนี้หนึ่งชิ้นเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่จะซื้อแผ่นปูนกับปูนสเต็งในช่วง สอง เดือนนี้นะคะ ลูกค้า ถ้าลูกค้าซื้อครบ สิบห้า คิว รับไปเลยค่ะ ไฟฉายขนาดพกพา หนึ่ง อัน ยังไม่พอแค่นี้ ถ้าลูกค้าซื้อครบ หนึ่งร้อย คิว รับไปเลยรุ่นแบบมือถืออันใหญ่แบบนี้เลยลูกค้าไปฟรีเลยอีกหนึ่งอันค่ะ ลูกค้าสามารถนำบิลทั้งหมดที่ซื้อในช่วงเดือนมิถุนายนกับกรกฎาคม ซื้อสินค้ากับทางจิ้นโฮมภายใน สอง เดือนนี้ลูกค้าสามารถนำบิลทั้งหมดมารวมบิลกันได้เลยค่ะลูกค้าแล้วมารับของแถมที่หน้าร้านเราได้เลยค่ะ ทางจิ้นโฮมขอขอบคุณมากค่ะ สนใจสินค้าบริการสามารถติดต่อสอบถามได้ทางช่องทางนี้เลยค่ะ